สวัสดีค่ะ เซลล์พี่นุ่น MG ยืนหนึ่งไม่ยอมนั่งการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งกลับมาพบกับช่อง YouTube เซลล์พี่นุ่นยืนหนึ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่นุ่นอยู่กับรถ MG Extender กระบะคันยักษ์นะคะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ร้อนแรงมากๆเลยนะคะ แต่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะผ่านคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ กระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงนะคะ ราคา 889,000 บาทที่ได้รับส่วนลดสูงสุด 300,000 บาท เหลือ 589,000 บาท โซเอาเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้า แต่ลูกค้าที่ไม่ทันนะคะ อย่าเพิ่งเสียใจไป วันนี้พี่นุ่นพามาชมรถอีกหนึ่งรุ่นที่ต้องบอกเลยว่า ราคาดีไม่แพ้กันแน่นอน นั่นก็คือ MG Extender GC Grand X 6MT กระบะแคปเกียร์ธรรมดายกสูงรุ่นท็อปสุดนั่นเอง ที่วันนี้จะพามาชมรีวิวสไตล์การแต่งรถแบบกระบะซิ่ง เรามาดูกันดีกว่าว่าน้องจะหล่อเหลาขนาดไหน สำหรับดีไซน์กระจังหน้านะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าวันนี้เรามาพร้อมกับชุดแต่ง S-Sporty ดีไซน์ด้านหน้านะคะ เป็นสกู๊ปค่ะ ชิ้นด้านบริเวณฝากระโปรงนะคะ จะเป็นตัวอักษร Extender ค่ะ สีดำนะคะ ตัวอักษรจะเป็นสีขาวบอกเลยว่าทำให้รถคันนี้ดูโดดเด่นมากๆเลย ตัดเข้ากับตัวครอบกระจังหน้านะคะ S-Sporty ทำถึงแล้วลูกค้า บริเวณชิ้นด้านบนค่ะ จะเป็นสีดำเงาค่ะ ส่วนชิ้นด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำด้านที่ต้องบอกเลยว่า S-Sporty ทำดีไซน์มาได้สวยงามมากๆ ตัดเข้ากับตัวขีดแดง รับกับตัวโลโก้ MG ที่เป็นโครเมียมขนาดใหญ่ ชิ้นสเกิร์ตด้านล่างบอกเลยคุณลูกค้าทำมาได้สวยมากๆค่ะสำหรับชิ้นสเกิร์ตนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ จะตัดด้วยสีดำเงาแล้วก็สีเทานะคะ แล้วก็จะเล่นลายด้วยสีแดง แบบนี้คือ S-Sporty เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเขาจริงๆ ดีไซน์ด้านหน้าสวยงามขนาดนี้เรามาดูดีไซน์ด้านข้างดีกว่า บริเวณด้านข้างค่ะ รุ่นนี้ค่ะมาพร้อมกับล้อแม็กค่ะ หรือล้ออลลอยขอบ 18 ค่ะ ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นสไตล์สี two-tone ค่ะ สีเงินตัดด้วยสีดำค่ะ มาพร้อมกับยาง Bridgestone Dueler ที่ต้องบอกเลยว่าดีไซน์ลายล้อแม็กของ MG ก็ทำมาได้สวยนะ และรับกับตัวคิ้วล้อนะ ตัวนี้เป็นคิ้วล้อสีดำด้านค่ะคุณลูกค้า คือคันนี้นะสำหรับสายที่บอกว่าไม่ได้ต้องการแต่งสไตล์ออฟโรดแค่คิ้วล้อแบบนี้ก็ทำให้รถดูมีมุมมองมากยิ่งขึ้น รุ่นนี้เป็น MG Extender ค่ะ กระบะแคปเกียร์ธรรมดาตัวท็อปสุด มาพร้อมระบบ iSmart ค่ะคุณลูกค้าที่มาในทุกรุ่นค่ะ ในตัวท็อปของ MG บริเวณด้านข้างค่ะ กระจกมองข้างเป็นสีดำเงาตัดด้วยขีดสีแดง คือมันเป็นสไตล์ของ S Sporty จริงๆเนอะและก็ยังเป็นรุ่นที่มาปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ เบ้ามือจับค่ะรุ่นนี้ค่ะเป็น Smart Keyless ค่ะ ตกแต่งด้วยโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่เลยบันไดด้านข้างค่ะ ในตัวยกสูงของ Extender ค่ะ จะมาพร้อมกับบันไดด้านข้างค่ะ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะคะ หรือ PP ค่ะโพลีพรีน แข็งแรงทนทานรองรับน้ำหนักได้จริง ใช้ไปนานๆ ไม่เป็นสนิมอย่างแน่นอน ด้านหน้าด้านข้างว่าสวยแล้วเรามาดูดีไซน์ด้านหลังของ S Sporty กันสักนิดหนึ่ง บริเวณด้านหลังค่ะต้องบอกว่า S Sporty เขาเพิ่มมุมมองหรือมิตินะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าสวยจริงๆ นั่นก็คือตัวสปอยเลอร์ด้านหลังที่เป็นสีดำเงา มันทำให้รถคันนี้คุณลูกค้าสำหรับสายที่ไม่ได้อยากแต่งแบบ roll bar เราใส่เป็นสปอยเลอร์แบบนี้พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้เรียบร้อยแล้ว ดีไซน์ของกระบะ MG Extender ค่ะ รุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นกระบะที่สามารถใช้งานค่ะขนได้เยอะจุได้จริงนะคะทำความยาวของกระบะมาได้แบบถือได้ว่าดีมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 3,000 กิโลเลยค่ะ บริเวณด้านหลังของ MG Extender ค่ะ ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือบันไดด้านหลังพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะ และคันนี้มีกล้องมองหลังหรือกล้องถอยหลังติดตั้งมาให้จากโรงงาน การตกแต่งของ Extender ค่ะ จะเน้นความเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงและก็ตัวอักษร Extender บอกเลยว่าบริเวณด้านหลังมันเข้ากับชุดแต่ง S Sporty มาก ๆ เลยคุณลูกค้า แค่ดีไซน์บอกเลยว่า S Sporty ทำถึงจริงๆ ภายในค่ะรุ่นนี้ค่ะ เป็นสีน้ำตาลตัดด้วยสีดำค่ะคุณลูกค้า เป็นดีไซน์ในรุ่นของท็อปสุดนะคะ ในรุ่นของ Extender ค่ะ เป็นเบาะหนังค่ะ มาพร้อมกับฟังก์ชันที่บอกว่าจัดเต็มมากๆ หน้าจอทัชสกรีนขนาด 10 นิ้วค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด เครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลเทอร์โบ 161 แรงม้า บอกเลยว่าฟังก์ชันจัดเต็มไม่แพ้พี่ใหญ่ Extender 4 ประตูเกียร์ออโต้เลย จัดมาให้ขนาดนี้เดี๋ยวพี่นุ่นมาสรุปโปรโมชั่นเดี๋ยวว่าคันนี้พี่นุ่นจัดเต็มอะไรให้กันบ้าง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ MG Extender กระบะแคปเกียร์ธรรมดายกสูงรุ่นท็อปสุด ราคาค่าตัวของน้องอยู่ที่ 739,000 บาท พี่นุ่นจัดโปรโมชั่นส่วนลดสูงสุด 240,000 บาท เหลือเพียง 499,000 บาท หรือคุณลูกค้าจะเลือกรับเป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์ผ่อนสูงสุด 84 เดือน พร้อมรับของแถมเป็นชุดแต่ง S Sporty หรือล้อแม็กขอบ 18 จัดทรงเท่ๆไปได้เลยค่ะคุณลูกค้า ดีไซน์ลายล้อแม็กมีให้เลือกมากกว่า 30 ลายเลย คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่ช่องทางเพจ Facebook เซลพี่นุ่น MG หรือช่องทาง YouTube เซลพี่นุ่นยืนหนึ่งหรือจะโทรศัพท์สายตรงมาที่ 0800602328 อีกหนึ่งช่องทางค่ะ @nunesalesmg @นุ่นเซล MG นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe ค่ะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอให้เซลล์พี่นุ่นด้วย คลิปหน้าคุณลูกค้าอยากพี่นุ่นพามารับชมรีวิวรุ่นไหน พร้อมโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มอะไร ก็คอมเมนต์ผ่านใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้ได้เลย วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ